อิ่มก่อน
ก่อนเจอกัน
แล้วผัก
ต้องหาที่ที่นั่งแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะอ๋อ
มันจะได้แบบอย่างนี้อ่ะพอดีไงไม่ต้องนั่นอย่างนี้มันเตี้ยว่ะ
มา
ว่ามีกล้วยมีปะ
มีนี่ไงหยิบให้น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่แต่อยากให้มี
ต้น
จะเอาเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าชวนจะได้
มากินได้
เอ
เต็มเต็มไง
แล้วรีบ
อ
ก็เลยหลบให้
มากินได้แล้วเร็วๆเข้า
กลับไหม
ไม่สนแล้วฉันกินแล้ว พี่ดำจะเอาอะไรมันจะย่างให้เอาปลาเอาหมูมาจะย่างให้เนี่ย
ได้หมดลูก
ลอง
โอ้ยหมูย่อยอะไร
ว่าแบบนี้
ได้เลยกินได้เลยนี่ไง
ใช่เพราะว่า
อร่อยเหรอ
อร่อย ตะบะแตกเลยอ่ะ
ได้ยินแต่น้องออยบอกขนาดแม่กินเจนะพี่ออนแม่ยังอดไม่ได้แม่ยังทำใจไม่ได้อันนี้ปลาไม่ใช่เหรอเนี่ยปลา
ปลาปลาดุก
แซลมอน แซลมอนดิบ อุ้ยสวยจังเลย
แล้วก็ของพี่ออย อ๋อมันแบบว่า ไม่ อีกของอย่าง เดี๋ยว
แบ่งก็ได้แบ่งอีกชามหนึ่ง มันอยากจะเนี่ย ไม่ใช่ มันอยากมันต้องทำแบบชาบูนะ มันต้องลงไปแจ่มในน้ำ
เอาให้ดีเหมือนใหญ่
เปิดเบอร์หนึ่งดีกว่าเปิดเบอร์หนึ่งดีกว่า
เออเนาะ แรงดีอ่ะ
เบอร์หนึ่งเหรอ
เออเบอร์หนึ่งดีกว่าเบอร์สองแรงไปอ่ะ
เฮ้ยนี่เตานี้พอดีเลยนะ
เอาละ
ออยออย เตาก็ของให้เสร็จเรียบร้อยเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ของเขา มากินยารอเวลาอยู่
กินเลยกินเลยทุกคน
ว่ากินยารอเวลาอยู่
ปลาแซลมอนนี่แล้วสมเด็จทอดเองใช่ป่ะ แซลมอนเนี่ย
ใช่เข้ามา เอาถุงไว้ในนี่ถุงสะอาด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่แม่ไปเก็บข้อมือ
ไม่รั่วดิพี่ออยรั่วรั่วก็ให้พี่ออยไปจัดการ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเปิด มั่นใจ
เมื่อคืนนี้ทะเลาะกันในเรื่องนี้นะ ทะเลาะกันในเรื่องนี้ ว่ามันไอ้นี่ไงมันซีลอยู่พี่ออยบอกเนี่ยเขาแก่แล้วเนี่ยอาบอกไม่ใช่นี่เขาซีลอยู่มันอยู่รูนี้
เจแม่ครับลาบคีนัวอร่อยมาก ลาบอะไรนะลาบคีนัว ลากคีนัว กินนัว
เดี๋ยวจะได้
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่เป็นเหตุ
กินยาแล้วเดี๋ยวรอเวลา
มา เอาเลยครับพี่เอามาถ่ายเลย
ย่าเสร็จแล้วก้นเสร็จแล้วคอเสร็จแล้ว
เออแล้ว
เราทำที่ยะให้ข้าวย่าอยู่
ทานลุย
ฮะ
ทานลุย
เดี๋ยวประธานลุย
ไม่รู้ว่าจะแกะไหมเห็นตั้ง
ได้เลยได้เลยนั่นน่ะแกะได้เลย
สวยๆแล้วไม่อยากแกะนะ
ไม่ โอ้ยกำลังดีเลยไฟหนูกำลังดีเลย เปิดเบอร์สองก็ซอกำลังดีเลย
เบอร์สองเหรอ
เออเบอร์สองกำลังสวยเลย
เออเดี๋ยวฉันเปิด
เพราะมันไม่ไหม้ไม่งอ
เอาเลยโรย
ลูกวางเลย